ก็สวัสดีนะครับนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ คุณครูวัชรนนท์แก้วคำรานะครับ ก็เป็นคุณครูประจำชั้นนะครับม.1/1 แล้วก็เป็นคุณครูประจำวิชาที่สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับในระดับชั้นม.2 นะครับ เทอมนี้ก็เป็นภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ คุณครูก็จะมาแนะนำนะครับว่าในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ระดับชั้นม.2 ภาคเรียนที่ 2 เนี่ยนักเรียนจะได้เรียนหน่วยการเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้เนี่ยมันมีบทอะไรบ้าง แล้วก็นักเรียนจะได้เรียนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เกณฑ์ในการให้คะแนนของคุณครูเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะเรียนนะครับในภาคการเรียนเนี้ยนะครับ ทั้งออนไซต์และออนไลน์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เราก็จะมาพูดนะครับคุยกันถึงว่าเราจะเรียนยังไงในคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในภาคเรียนนี้นะครับ ก็คือนักเรียนก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเราก็จะใช้หนังสือเรียนเนี่ยนะครับเป็นของสสวท.นะครับ ก็คือวิทยาศาสตร์เล่ม 2 ก็คือเล่มนี้นะครับที่นักเรียนเห็นเนี่ยใช้เป็นหลักในการเรียนเลยนะครับ ทีนี้ในหนังสือเรียนเนี่ยนะครับในวิทยาศาสตร์เล่ม 2 เนี่ยม.2 เทอม 2 เนี่ยนักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับเราก็ค่อยมาดูซึ่งหน่วยการเรียนรู้ในเทอม 2 เนี่ยมันก็จะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเห็นไหมในหน่วยการเรียนรู้ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เนี่ยนะครับ ก็คือวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือ 1.5 หน่วยกิตนะครับรวมกับวิทยาการคำนวณอีกนะครับ 0.5 หน่วยกิต เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดก็จะเป็น 2 หน่วยกิตนะครับก็คือเวลาเรียนก็จะเป็น 80 ชั่วโมงเลยนะครับซึ่งตัววิทยาศาสตร์เองเนี่ยมี 60 ชั่วโมงนะครับ นักเรียนจะได้เรียนนะครับก็คือหน่วยการเรียนรู้หน่วยที่5นะครับ เป็นหน่วยแรกเนี่ยก็คืองานและพลังงานเนี่ย จะใช้เวลาเรียนทั้งหมดเนี่ย15 ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง ก็จะมีบทเรียนทั้งหน่วยที่5เนี่ยมี2บทนะครับ บทที่1เนี่ยจะพูดถึงงาน นะครับว่ามันคืออะไรกำลังแล้วก็เครื่องกลอย่างง่าย นะครับ ซึ่งเรื่องใหญ่ๆที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องงานแล้วก็กำลังนะครับ แล้วก็เป็นพวกเครื่องกลอย่างง่ายนะครับ พวกรอกพวกคานพื้นเอียงลิ่มสกรูอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนสร้างเครื่องทุ่นแรงนะครับ ของคุณยายนี้เป็นกิจกรรมท้ายบท <coughs> แล้วก็ ในหน่วยการเรียนรู้ นี้นะครับก็คืองานพลังงานเนี่ยบทที่2จะพูดถึง พลังงานกลนะครับ แล้วก็กฎการอนุรักษ์พลังงาน นะครับ ซึ่งพลังงานกล ในเรื่องแรกที่นักเรียนจะได้เรียนเนี่ยก็จะพูดถึง พลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ แล้วก็พลังงานจลน์ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วในเรื่องที่2ก็จะพูดถึงกฎของการอนุรักษ์พลังงาน นะครับ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมท้ายบท ก็จะหมดบทแรกนะครับ หน่วยการเรียนรู้แรกคืองานพลังงาน แล้วก็หน่วยการเรียนรู้ ที่ 6 ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในภาคเรียนนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้ เรียนในเรื่องของการแยกสารนะครับ ว่าเราจะจำแนกสารได้ยังไงนะครับ ใน หน่วยการเรียนรู้นี้ก็จะมีแค่ 1 บทเท่านั้นนะครับ ก็คือการแยกแล้วก็การนำไปใช้ ในเรื่องที่1เนี่ยจะกล่าวถึงวิธีการแยกสารต่างๆนะครับ ที่เราได้เรียนมาแล้วในตอนม.1 นะครับ แล้วก็นักเรียนก็จะนำความรู้อย่างนี้ไปใช้ในการแยกสารนะครับ อย่างไร นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมท้ายบท อันนี้ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ ก็คือหน่วยที่ 6 ในภาคเรียนนี้นะครับ แล้วก็หน่วยที่3นะครับ นะหน่วยที่3อันนี้นะครับนักเรียนหน่วยที่5กับหน่วยที่6เนี่ยงานพลังงานแล้วก็การแยกสารเนี่ยนะครับ จะเป็นในส่วนของกลางภาคนะครับ ก็คือใช้เวลาเรียนทั้งหมด30ชั่วโมงก็คือครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนหน่วยที่7เนี่ยเรื่องของโลกและการเปลี่ยนแปลงจะอยู่ในส่วนของปลายภาคหรือปลายเทอมนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่7เนี่ยนะครับครูก็จะพูดถึง โครงสร้างของโลกนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของผิวโลกนะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของ ภายในโลกนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ กระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยานะครับบนผืนผิวโลกแล้วก็ใน บทที่ 2 ของหน่วยนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องดินและน้ำนะครับ แล้วก็ในนี้บทที่1เนี่ยนะครับ เรื่องที่1นะครับ ก็จะเป็นเรื่องดินนะครับ ชั้นดินแล้วก็ ชั้น หน้าตัดของดินนะครับ แล้วก็ แหล่งน้ำผิวดินและแหล่งน้ำใต้ดิน อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ที่เราก็จะมาเรียนกันตอนปลายเทอมนะครับ แล้วก็ในบทที่ 3 ของเราเนี่ยนะครับ บทที่ 3 นะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะ เป็นไม่อาจจะนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ 1 คือภัยธรรมชาติจากน้ำนะครับ แผ่นดินถล่มแล้วก็การกัดเซาะ แล้วก็มาดูภัยธรรมชาติจากหลุมยุบแล้วก็แผ่นดินทรุดนะครับ ส่วนหน่วยที่8นะครับ ก็คือหน่วยที่4นะครับ ก็คือเรื่องของทรัพยากรพลังงานนะครับ ก็ เรื่องนี้ก็จะเป็นบทพลังงานเลยนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเชื้อเพลิงของซากดึกดำบรรพ์หรือว่าเชื้อเพลิง ฟอสซิลที่เราใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็ พูดถึงพลังงานทดแทน แล้วก็มีกิจกรรมท้ายบท อันนี้ก็จะใช้เวลา 7 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้น ในเทอมนี้นะครับ เราก็จะเรียนทั้งหมดด้วยกันเนี่ย 4 หน่วยการเรียนรู้นะครับ นักเรียน เดี๋ยวนักเรียนต้องไปสรุปให้ครูนะครับว่าเราจะได้เรียนทั้งหมดกี่หน่วย แล้วก็แต่ละหน่วยเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ กลางภาคเนี่ยเราจะเรียน 2 หน่วยนะครับ ก็คือหน่วยที่ 5 คืองานและพลังงานใช้เวลา 15 ชั่วโมง นะครับ แล้วก็การแยกนะครับ ก็คือหน่วยที่6เนี่ยใช้เวลาอีก 15 ชั่วโมงนะครับ โอเคนะ แล้วก็ปลายภาคเนี่ยจะเรียน 2 บทก็คือโลกและการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งคือทรัพยากรพลังงาน นะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นอีก หน่วยหนึ่งนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นเวทน้ำหนักก็คือโลกและการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะใช้เวลาถึง 23 ชั่วโมงนะครับ ก็มีด้วยกัน 3 บทนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของทรัพยากร นะครับ มีอยู่บทเดียวก็จะใช้เวลา 7 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเราเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ย 4 หน่วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในภาคเรียนที่2เนี่ยนักเรียนจะได้เรียนรู้ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะหน่วยแล้วก็เยอะเรื่องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครูอยากให้นักเรียนเนี่ยพยายามตั้งใจเรียนกันให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละหน่วยเนี่ยมันจะมี เรื่องอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวคุณครูยุบหน้าจอ ลงมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในแต่ละหน่วยที่ นักเรียนจะได้เรียนเนี่ยนักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูหน่วยที่ 1 ก่อนนะครับก็คือในเรื่องของ งานและพลังงานเนี่ยนะครับ เห็นไหม หน่วยที่1นะครับเป็นหน่วยของงานและพลังงานที่ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้กัน นะครับเป็นหน่วยนี้นะครับ นี่งานและพลังงานนะครับ ก็คือหน่วยนี้นะครับ ก็จะเป็นการกล่าวถึงหรือว่าการพูดถึง ใน เรื่องของ ตัว งานแล้วก็ตัวพลังงานของเราเนี่ยนะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ว่า งานพลังงานเนี่ยมันเกิดจากแรงที่กระทำกับวัตถุ แล้วก็นักเรียนก็จะได้ วิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยว่ามันมีงานหรือว่าพลังงานมาเกี่ยวข้องยังไงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะคำนวณได้นะครับบทนี้มีสูตรให้นักเรียนคำนวณเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องคำนวณหางานแล้วก็คำนวณหาพลังงานได้ นะครับ รวมถึงพลังงานกลนะครับแล้วก็หลักการของเครื่องกลอย่างง่าย พลังงานกลแล้วก็กฎการอนุรักษ์พลังงานแล้วก็ตระหนักให้ได้นะครับถึง ประโยชน์นะครับ ที่นักเรียนได้เรียนรู้จาก บทเรียนนี้นะครับหลักการของเครื่องกลแล้วก็สามารถที่จะนำไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในหน่วยที่ 5 นี้นะครับนักเรียนจะได้เรียน2บทคืองานกำลังแล้วก็เครื่องกล อันนี้คือเวลาที่ใช้ในการเรียนนะครับ งานแล้วก็กำลังเนี่ยจะใช้2ชั่วโมง นะครับ เรื่องของเครื่องกลอย่างง่ายนะครับจะใช้เวลา4ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กิจกรรมท้ายบทจะใช้เวลาอีก1ชั่วโมงนะครับ นะ1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาดูในบทที่2เนี่ยเรื่องของพลังงานกลนะครับแล้วก็ กฎการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยนักเรียนจะได้ ศึกษาที่หลักๆคือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับแล้วก็พลังงานจลน์เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่5ชั่วโมงนะครับใช้เวลา5ชั่วโมง แล้วก็มาพูดถึงกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับใช้อีก2ชั่วโมง แล้วก็กิจกรรมท้ายบทอีก1ชั่วโมงเพราะนั้น ในบทนี้จะใช้เวลารวมทั้งหมดเนี่ย15ชั่วโมงนะครับ15ชั่วโมงนะครับในการ ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้หน่วยการเรียนนี้นะครับนี่คือหน่วยที่5ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในหน่วยที่6ว่านักเรียนจะได้เรียนอะไรกันบ้างนะครับใน หน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับ นะครับ ก็มีทั้งหมด 4 หน่วยเลยนะ ไม่น้อยนะครับ เยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้อง ตั้งใจทีเดียวเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะ เรียนไม่ทันนะครับ เรียนไม่ทัน ครูหาไม่เจอ อันนี้เป็นเครื่องกลอยู่นะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามัน เยอะนะครับในแต่ละ หน่วยการเรียนรู้ในหน่วยนี้ ค่อนข้างที่จะมีเยอะทีเดียวนะครับ เป็นบทที่นักเรียนจะต้องคำนวณด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้เวลา ในการเรียนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับใน บทนี้นะครับ ทีนี้ นี่คือหน่วยที่ 6 ของเรานะครับ หน่วยที่ 6 ของนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะได้ เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการแยกของสารนะครับ อันนี้คือหน่วยที่ 6 นะครับ ในหน่วยที่ 6 เนี่ยนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแยกนะครับ ก็คือ มีการระเหยแห้ง การตกผลึก การกลั่นอย่างง่ายนะครับ เทคนิควิธีการโครโมโตกราฟีนะครับแบบกระดาษ แล้วก็การสกัดสารด้วยตัวทำละลาย นะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้หลักการแล้วก็คุณสมบัติวิธีการแยกของสาร แล้วก็ นำไปแยกสาร แล้วก็แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วเราก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรนะ ในวัตถุประสงค์เนี่ยให้เราบูรณาการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์นะครับ เทคโนโลยีกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเข้าด้วยกันด้วยนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ในหน่วยนี้เนี่ยจะมีบทเดียวเลยนะครับ ก็คือการแยกเนี่ยใช้เวลา 9 ชั่วโมงนะครับ 9 ชั่วโมง 3 สัปดาห์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแยกเนี่ยก็จะกินเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะ เรื่องที่ 2 คือการนำความรู้นะครับ เกี่ยวกับการแยกไปใช้ประโยชน์นี่5ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยนี้จะใช้เวลาทั้งหมด15ชั่วโมง นะครับพอเราเรียนจบ2บทนี้นะครับ2บทนี้นะครับเราก็จะสอบกลางภาคกันนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่ใช้ในการสอบกลางภาคจะเป็นเนื้อหาของงานพลังงานแล้วก็การแยก part หนึ่งเป็นฟิสิกส์นะครับอีก part หนึ่งเป็นเคมี นะครับจะใช้เวลา30ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ ในหน่วยต่อไปนะครับก็คือหน่วยที่7นะครับก็คือจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับที่ นักเรียนก็จะได้ เรียนรู้กันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องของ เนี่ยนะครับ โลกและการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเป็นหน่วยที่7แล้วหรือว่าเป็นหน่วยที่3อันนี้ก็คือหลังจากที่เราสอบกลางภาคเสร็จเราจะเรียนหน่วยนี้นะครับ ก็ จริงๆก็คือจะเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของโลกนะครับ นะ กระบวนการองค์ประกอบทางเคมีนะครับของโลกเนี่ยนะครับการผุพัง การกัดกร่อนการสะสมตัวของตะกอนนะครับแล้วก็ผลของกระบวนการต่างๆที่ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นอะไรครับเช่นดินชั้นดิน ชั้นหน้าตัดของดินกระบวนการเกิดดินนะครับปัจจัย ทำให้ดินมีลักษณะแล้วก็สมบัติที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็รวมถึงการตรวจวัดสมบัติบางประการของดิน แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์นะครับจากข้อมูลสมบัติและปัจจัยของดินและน้ำนะครับแล้วก็ผลกระทบของน้ำท่วมนะครับแผ่นดินถล่มการกัดเซาะการยุบตัวแล้วก็แผ่นดินทรุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในหน่วยนี้นะครับจะกินเวลา23ชั่วโมงถ้านักเรียนสังเกตดูเนี่ยนะครับ ก็คือ จะแบ่งเป็น3เรื่องใหญ่ๆเลย1นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของโลกเลยนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาของโลกนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือ ดินนะครับแล้วก็ น้ำนะครับว่าเป็นยังไงอันที่3ก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับบนที่เกิดขึ้นบนผิวโลกก็จะเรียนทั้งหมด23หน่วยซึ่งก็จะเป็น part หลังกลางภาคนะครับหรือว่า part ปลายภาคนั่นเอง23ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ในเรื่องสุดท้ายที่ บทหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายที่นักเรียนก็จะได้เรียนกันในภาคเรียนนี้นะครับ นักเรียนจะได้เรียน หน่วยสุดท้ายซึ่งก็จะไม่ได้เป็นหน่วยใหญ่มากนะครับแต่ว่า ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ เห็นไหมว่าหน่วยนี้เยอะนะครับ เยอะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็เลยค่อนข้างจะมีความเป็นห่วง นักเรียน ค่อนข้างเยอะนะครับว่ากลุ่มหนึ่งก็จะเรียนออนไลน์ กลุ่มหนึ่งจะเรียนออนไซต์เพราะฉะนั้นเนื้อหามันก็จะสอดคล้องกันนะครับว่า เฮ้ย เราต้องเรียนให้ทันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนักเรียนก็จะได้เนื้อหาไม่ครบนะครับ เนี่ยหน่วยสุดท้ายนะครับ ก็จะพูดถึงทรัพยากรนะครับ พลังงานนะครับ ก็ครูพูดเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ใน หน่วยการเรียนรู้เนี้ยนะครับ เราก็จะมุ่งเน้นศึกษาเกี่ยวกับเชื้อเพลิงของซากดึกดำบรรพ์หรือน้ำมันเรานี่แหละนะครับ ฟอสซิล แล้วก็พลังงานทดแทนนะครับ เพื่อที่จะให้ นักเรียนเนี่ยทำความเข้าใจในกระบวนการเกิดสมบัติ แล้วก็ เอาพวกนี้ไปใช้ประโยชน์รวมถึง ผลกระทบนะครับ จากการใช้เชื้อเพลิงจากซากดึกดำบรรพ์นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียข้อจำกัดมีอะไรบ้างนะครับ ก็ใช้เวลาเรียนในหน่วยการเรียนนี้อยู่ 7 ชั่วโมงนะครับ ก็จะรวมทั้งหมดเป็น 60 ชั่วโมงนะครับ นักเรียน ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกณฑ์การให้คะแนนของครูในวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ คุณครูจะมีวิธีการหรือว่ามีเกณฑ์ในการให้คะแนนยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนของคุณครูนะครับ ในภาคเรียนนี้นะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนอย่างนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ นักเรียนจะต้อง มี เวลานะครับในการเข้าเรียนในรายวิชานี้ไม่น้อยกว่า 80 เวลา 80% นะครับของเวลาเรียนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ อัตราส่วนคะแนนที่ครูจะเวทให้นักเรียนเนี่ยก็จะเป็น 80-20 นะครับ โดยก็ครูก็จะแบ่งเป็นคะแนนของสมุดเนี่ย 20 คะแนนนะครับ แล้วก็แบบฝึกหัดหรือว่ากิจกรรมที่นักเรียนจะได้ทำในแต่ละ หน่วยการเรียนรู้เนี่ย ซึ่งมันก็จะมีปฏิบัติการทดลองนะครับ ซึ่ง ถ้าเราสามารถทำการทดลองได้เราก็จะทำนะครับ แต่ถ้า เราไม่สามารถที่จะทำการทดลองได้ เราก็อาจจะต้องทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ใช้คลิปวิดีโอจากทางสสวท.นะครับ เพื่อมา ให้นักเรียนได้ดูกันนะครับ แล้วก็กิจกรรมกลุ่มนะครับ ซึ่งพอเปิดเรียนมาแล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องทำกิจกรรมกลุ่มนะครับ ทำกิจกรรมกลุ่มก็คือทำแลบนะครับ หรือทำปฏิบัติการก็ต้องทำกันเป็นกลุ่มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูก็จะแบ่ง แบ่งกลุ่มให้นักเรียนอีกทีนะครับ แล้วก็สำหรับคะแนนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นคะแนนการสอบกลางภาคเนี่ย20 คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนนการสอบปลายภาคอีก 20 คะแนนนะครับ รวมเป็น 100 คะแนนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์นะครับในการที่คุณครูจะ ให้คะแนนนักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ขอให้นักเรียนไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสมุด แล้วก็เดี๋ยวเปิดเทอมมานะครับ เราก็จะ แบ่งกลุ่มให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าแล้วคลิปวิดีโอที่นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ มีใน YouTube ตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สำหรับ การที่นักเรียนจะไปสืบค้นข้อมูลนะครับ ให้นักเรียนเข้าไปที่ YouTube แล้วก็ search นะครับคำว่า IPST Project 14 บวกนะครับ ในระดับชั้น มัธยมเนี่ยนะครับ ให้เข้าไปที่ม.2 เห็นไหมครับม.2 นะครับ Project 14 บวกเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูนะครับ ใน นี้นะครับมันก็จะมีเนี่ยนะครับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่ง ของเราเนี่ยก็จะเริ่มที่หน่วยการเนี่ยนะครับวิทยาศาสตร์ม.2 เล่ม 2 นะครับ นะก็เริ่มตั้งแต่หน่วยที่ 5 หน่วยที่ 6 หน่วยที่ 7 แล้วก็หน่วยที่ 8 นะครับ ในคลิปเขาทำไว้เนี่ยนะครับพอเข้าไปดูเสร็จปั๊บเนี่ยตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้น playlist มาให้นักเรียนนะครับ playlist มาให้นักเรียนเห็นไหม เห็นไหม นะครับคุณครูก็จะส่งลิงก์เหล่านี้แหละนะครับให้ นักเรียนได้ ไปศึกษากันนะครับ ว่าใน ตรงนี้มันมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้กันแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะครับก็อย่าลืมไป ลองดูกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะโปรเจกต์14บวกม.2 นะครับ ในหน่วยนี้นะครับมันจะเขียนว่าวิทยาศาสตร์ม.2 เล่ม 2 เราเริ่มเรียนนะครับ ในภาคเรียนนี้เราจะเริ่มเรียนในหน่วยที่ 5 หน่วยที่ 6 หน่วยที่ 7 แล้วก็หน่วยที่ 8 นะครับ งานพลังงานคือหน่วยที่ 5 นะครับ การแยกสารและการนำไปใช้คือหน่วยที่ 6 โลกและการเปลี่ยนแปลงหน่วยที่ 7 นะครับ แล้วก็ทรัพยากรพลังงานคือหน่วยที่ 8 นะครับ นะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ นักเรียนก็ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ ว่าเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง นะครับ แล้วครูมีเกณฑ์การให้คะแนนยังไงบ้าง แล้วก็นักเรียนจะได้ศึกษาคลิปวิดีโอจาก IPST นะครับโปรเจกต์ 14 นะครับ ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้จาก คลิปใน YouTube ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนก็คงจะตั้งใจดูคลิป แล้วก็ เอาไปทบทวนนะครับ แล้วเรามาต่อกันนะครับในหน่วยแรกเลยนะครับ ก็คือหน่วยที่ 5 งานและพลังงานในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ครูก็คงพอไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ